กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพและสวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวพันทิพย์สุขใจ พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งคูเมืองเรืองพัทลุงพิทยาคม วันนี้พวกเราขอนำเสนอปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบัน นั่นก็คือปัญหาโศกนาฏกรรมความรักของหนุ่มสาว ที่ต้องถูกพลัดพรากจากกันด้วยการกีดกันจากการแบ่งชนชั้นวรรณะในบทเพลงภูเก็ตขับร้องโดยแม่ผ่องศรีวรนุชแต่วันนี้จะถูกถ่ายทอดโดยนางสาวพิมพกากระจายโพธบทเพลงนี้จะเศร้า เคล้าน้ำตาสักเพียงใดไปซาบซึ้งพร้อมๆกันในบทเพลงภูเก็ตเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ถึงแม้ชาตินี้ พ่อกับแม่จะกีดกันความรักของลูก หากชาติหน้ามีจริง ลูกจะขอแทนคุณ ผู้เอ่ยภูเก็ตอาณาเขตที่เรารักกัน ท่อเอ่ยสะพานสารสินเป็นถิ่นรื่นรม ลาแล้วลาก่อนคงไม่ย้อนหวนคืนมาชม ลาแล้วน้อความคืนคมทุกระทมสิ้นสุดกันที เราสองรักใคร ไม่เคยนายขอตายพร้อมกัน ฝากฟังสะพานสารสินช่วยเป็นสักขี เราสองรักมันผู้ใหญ่เขากันหาว่าไม่ดี บุญน้อยจริงๆชาตินี้เราจึงพลีชีพตายพร้อมกัน พี่เป็นโชเฟอร์ขับสองแถวใครๆก็รู้ แต่น้องเป็นครูแม่พิมพ์ของชาติไม่อาจผูกพัน รักจริงใช่เล่นขนาดเคยเป็นของกันและกัน รักที่เคยหมายมั่นกลับ ถูกกีดกันให้หมดความหมาย ผู้เอ๋ยภูเก็ตอาณาเขตที่เรารักกัน ท่อเอ๋ยสะพานสารสินเป็นถิ่นที่ตาย น้ำตานองหน้าเอาผ้าเข้ามามาผูกมัดกายสองเราติดกันมันไว้ โดดน้ำตายที่ใต้ สะพาน พี่เป็นโชเฟอร์ขับสองแถวใครๆก็รู้ แต่น้องเป็นครูแม่พิมพ์ของชาติไม่อาจผูกพันรักจริงใช่เล่นขนาดเคยเป็นของกันและกัน รักที่เคยหมายมั่นกลับถูกกีดกันให้หมดความหมาย ผู้เอ๋ยภูเก็ต อาณาเขตที่เรารักกัน ท่อเอ๋ยสะพานสารสินเป็นถิ่นที่ตายน้ำตานองหน้าเอาผ้าเข้ามามาผูกมัดกายสองเราติดกันมันไว้ โดดน้ำตา ที่ใต้ สะพาน
ค่ะและบทเพลงที่จบไปนั้นนะคะก็คือบทเพลงที่แสดงให้เห็นถึงโศกนาฏกรรมความรักที่เกิดขึ้นจริงค่ะว่าการที่จะต้องถูกพลัดพรากจากคนรักนั้นมันทุกข์ระทมตรอมทมทรมานขนาดไหนค่ะโรงเรียนพัทลุงพิทยาคมของเราค่ะอยู่ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการสมจิตจุรภูลปรัชญาโรงเรียนวิชานิธิกาณรานังวิชาเป็นขุมทรัพย์แห่งนรชนคำขวัญประจำโรงเรียนประพฤติดีมีวินัยใฝ่กีฬาศึกษาเด่นค่ะวันนี้นะคะพวกเราทุกคนต้องขอขอบคุณนักร้องค่ะคณะแดนเซอร์และวงดนตรีลูกทุ่งของโรงเรียนพัทลุงพิทยาคมค่ะและที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสมจิตจุลภูลขอขอบคุณคุณครูนาวาคงเขียวคุณครูทศพรไกรศิริคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะทุกท่านนะคะที่คอยให้คำปรึกษาและคอยให้ กำลังใจกับพวกเราทุกคนในวันนี้ด้วยค่ะและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะคะต้องขอคณะกรรมขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะที่พร้อมที่จะให้คำแนะนำและก็ทำให้พวกเราทุกคนนะคะพัฒนาตัวเองและที่ยิ่งไปกว่านั้นค่ะที่สำคัญมากที่สุดต้องขอขอบคุณงานไฮยะพัทลุงด้วยซึ่งงานนี้นะคะเป็นงานที่เปิดโอกาสให้พวกเราทุกคนพัทลุงพิทยาคมรวมไปถึงเด็กไทยสมัยใหม่นะคะได้ร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมไทยที่บรรพบุรุษได้สร้างมาตราบนานเท่านานค่ะวันนี้ค่ะพวกเราพัทลุงพิทยาคมพร้อมแล้วค่ะพร้อมที่จะมาร้องเล่นเต้นเพื่อให้ทุกคนนะคะได้สัมผัสถึงความเป็นลูกทุ่งไทยค่ะสมัยได้สัมผัสถึงความโศกเศร้าแล้วนะคะหลังจากนี้ค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านจะได้สัมผัสกับความสนุกสนานความเพลิดเพลินเจริญหูเจริญตาในบทเพลงที่พวกท่านทุกคนอาจจะเคยฟังมาแล้วนั่นก็คือเพลงแมลงสาบอ่ะพอพูดถึงเพลงแมลงสาบแล้วหลายๆคนอาจจะตื่นเต้นตอนนี้นั่งไม่ติดนะคะหลังจากนี้ค่ะสามารถลุกขึ้นค่ะลุกขึ้นมาแสดงลุกขึ้นมาเต้นไปพร้อมๆกันช่วยกันยกมือโบกไม้โบกมือได้นะคะเป็นเรื่องที่เกิดจากความวุ่นวายของคณะแดนเซอร์สาวใช้พัทลุงพิทยาคมในบ้านหลังใหญ่ของคุณนายค่ะความวุ่นวายนี้นะคะทำให้ทั้งคุณนายคุณชายและก็คณะแดนเซอร์เองเนี่ยถึงกับขั้นต้องปวดหัว กังวลกันเลยทีเดียวค่ะและสาวใช้พิมพ์ผกากระจายโพดนะคะจะแซ่บซ่าน่ารักขนาดไหนนะคะก็ต้อง ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะติดตามดูติดตามชมกันต่อไปด้วยค่ะในวันนี้นะคะท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลัง ขับจ่ายใช้สอยอยู่ในบริเวณในงานนะคะก็อยากให้ท่านทุกท่านนะคะได้มาร่วมชมนิทรรศการค่ะที่จัดขึ้นเพื่อคนพัทลุงโดยเฉพาะนะคะหรือท่านใดก็ตามค่ะที่ยังมาร่วมงานนะคะแต่ยังไม่ได้บอกญาติพี่น้องนะคะก็ช่วยประชาสัมพันธ์งานให้ยะพัทลุงงานนี้ดีจริงๆดีมากดีทุกอย่างด้วยนะคะทุกท่านที่มาร่วมในงานนี้จะได้รับชมได้รับฟังได้ดูวงดนตรีได้ดีดีๆได้สัมผัสกับสิ่งที่งดงามและสิ่งดีๆที่พวกเรา นำมาฝากกับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ อดใจรอสักครู่นะคะ หลังจากนี้ไปนะคะจะพบกับแดนเซอร์สาวสวยค่ะคณะสาวใช้โรงเรียนพัทลุงพิทยาคมมากไปด้วยความสามารถนักร้องอันไพเราะนะคะดาวรุ่งพุ่งกระจายค่ะนางสาวพิมพกากระจายโพธซึ่งใน อยากให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะได้ร่วมชมนะคะท่านผู้มีเกียรติคนไหนนะคะที่ มาเป็นกำลังใจในวันนี้ค่ะพวกเราขอขอบคุณด้วยค่ะหลังจากนี้ไปค่ะพวกเราวงดนตรีลูกทุ่งจะนำท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะไปสัมผัสกับความสนุกเพลิดเพลินเจริญหูเจริญตาในบทเพลงแมงสาบขับร้องโดยยุ้ยญาติเยอะและนางสาวพิมพกากระจายโพธจะแซ่บซ่าน่ารักขนาดไหนไปพบกับความมันนี้ได้ในคุณนายขาแมลงสาบเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่วังสุขเขาดี <laughs>
เบาๆคุณน้อง
โอ๊ยขอโทษค่ะคุณพี่ ดิฉันเป็นเจ้าของวังแห่งนี้ ดิฉันเป็นคุณผู้หญิงของวังแห่งนี้ ซึ่งอยู่กับคุณผู้ชายที่แสนจะน่ารัก ดิฉัน ดิฉันเป็นคนรวยมาก รวยมหาศาล เราไปดูตู้อัญมณีกันเถอะค่ะคุณพี่ นี่คือตู้อัญมณีของฉัน ฉันรวยมาก รวยมากจริงๆค่ะท่านผู้ชม แต่เอ๊ะทำไมมันสกปรกจังเลยอ่ะ ไม่เป็นไรคุณพี่เราไปดูโถส้วมทองคำกันดีกว่าค่ะ นี่คือโถส้วมทองคำของฉัน มันล้ำค่ามากเกินกว่าจะบรรยายได้ แต่เอ๊ะทำไมมันสกปรกจังเลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะคุณพี่ เดี๋ยวเราเรียกคนรับใช้มาทำความสะอาดกันดีกว่าค่ะ นางชมอย อาอีนี่ไม่รู้เลยนะว่าเพิ่งตื่นเนี่ย รีบๆหน่อยสิ นี่แกตื่นหรือยังเนี่ย นางชดชอย เอาอีนี่ทายาทเป็นโนราหรือไงอ๊อฟยัง นี่ทายาทเป็นโนราหรือไงแก นางเบาหวิวนางปลิวลม เอาไอ้พวกนี้เล่นกันเหมือนเด็กเลยนะ เอ๊ะ นี่นางเบาวิวที่นี่มันบ้านฉันอยากไม่ใช่บ้านแก ธรรมะธรรมโมพุทโธธรรมัง สาธุเฮ้ย มาแบบธรรมะเลยนะพวกแกเนี่ย นี่มาครบกันหรือยังไหนลองนับดูสิ ขาดใครไปวะเนี่ย
หนูค่ะหนูค่ะ
นี่เธอเป็นสาวใช้คนใหม่ใช่ไหม หัดดูแลงานจากพวกพี่ๆเขาบ้างนะพวกเธอก็เหมือนกันดูแลบ้านฉันให้สะอาดนะเข้าใจไหม
ใช่ค่ะ
ดีมากถ้าอย่างนั้นฉันไปล่ะไปค่ะคุณผู้ชาย
คุณนายค่ะ
หา
แมลงสาบค่ะคุณนาย คุณนายค่ะแมลงสาบ คุณนายค่ะแมลงสาบ คุณนายค่ะ แมลงสาบค่ะคุณนาย โอ้โหโอ้โหคุณนายแมลงสาบตัวใหญ่อยู่ในห้องหนูค่ะ จะให้หนูทำยังไง จะปล่อยเอาไว้หรือจะให้หนูค่ะ สั่งมาได้เลยคุณนายแมลงสาบอะไรไม่ยักคิ้วลูกตา โอ้โหโอ้โหคุณนายแมลงสาบตัวใหญ่อยู่ในตู้เสื้อผ้า จะให้หนูทำไงดีเอาไม้ไล่ตีหรือปล่อยไปดีล่ะ ท่าทางมันคงหิวจัดเสื้อผ้าไม่กัดเอามันจะฟัดหนูเอา คุณนายค่ะหนูมีเรื่องบอกหนูขอลาออกจากคนใช้ดีกว่า แมลงสาบที่บ้านคุณนายมันตัวใหญ่ๆตรับไม่ไหวหรอกค่ะ บางทีกลางค่ำกลางคืนนึกดึกดื่นดื่นออกมากินมามาไม่รู้แมลงสาบพันในเพราะประตูก็ดังมีสองแขนสองขา โอ้โหโอ้โหคุณนายแมลงสาบมันร้ายซะจริงๆอ่ะเลยค่ะ ห้องเงินมันก็ไม่ไป จะทำยังไง คุณนายเจ้าค่ะ ยืนอยู่ห้องไม่เป็นสุขแมลงสาบมาปลุกอยู่ทุกคืนเลยค่ะ คุณนายค่ะหนูมีเรื่องบอกหนูขอลาออกจากคนใช้ดีกว่า แมลงสาบที่บ้านคุณนายมันตัวใหญ่ๆตรับไม่ไหวหรอกค่ะ บางทีกลางค่ำกลางคืนดึกดึกดื่นดื่นออกมากินมามาไม่รู้แมลงสาบพันในเพราะประตูก็ได้มีสองแขนสองขา โอ้โหโอ้โหคุณนายแมลงสาบมันร้ายซะจริงๆอ่ะเลยค่ะ ห้องเงินมันก็ไม่ไป จะทำยังไงคุณนายเจ้าค่ะ ยืนอยู่ห้องไม่เป็นสุขแมลงสาบมาปลุกอยู่ทุกคืนเลยค่ะ